ภาพการเล่นน้ำสงกรานต์ที่มักเห็นเป็นประจำทุกปี คือรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารและถังบรรจุน้ำท้ายกระบะ ตระเวนเล่นน้ำสงกรานต์ไปตามท้องถนน และบ่อยครั้งมักเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจากการเล่นน้ำในลักษณะดังกล่าว กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สร้างความปลอดภัยทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน ซึ่งเป็นช่วงที่มีสถิติอุบัติเหตุทางถนนสูง โดยออกมาตรการเน้นหนัก หก ด้าน ซึ่งมาตรการควบคุมรถกระบะที่บรรทุกผู้โดยสารท้ายกระบะเล่นน้ำสงกรานต์เป็นมาตรการที่ทางปภ.ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรง
บางครั้งรถบรรทุกเล็กหรือเรียกว่ารถปิกอัพหรือว่ารถต่างๆเนี่ยเอารถเอาน้ำขึ้นไปนะครับแล้วก็สาดกันด้วยความสนุกสนานนะครับแต่เหล่านี้เป็นปัจจัยแห่งความเสี่ยงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางราชการโดยขอความร่วมมือผ่านผู้ว่าการจังหวัดและผู้บริหารท้องถิ่นทั้งหลายก็ให้กำหนดจุดที่โซนนิ่งการเล่นน้ำสงกรานต์ในแต่ละพื้นที่พยายามขอความร่วมมือให้สนุกและปลอดภัยนะครับในส่วนนี้
สำหรับมาตรการทางกฎหมายเพื่อควบคุมรถกระบะที่บรรทุกน้ำและคนท้ายกระบะกำหนดให้ต้องมีน้ำหนักบรรทุกรวมไม่เกินกว่าพิกัดที่รถกำหนดและวิ่งเฉพาะเส้นทางที่กำหนดเป็นพื้นที่เล่นน้ำหากฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมาย เพื่อป้องกันอุบัติภัยจากการเล่นน้ำสงกรานต์สำหรับผู้ที่เล่นน้ำท้ายกระบะไม่ควรนั่งหรือยืนริมขอบหรือท้ายรถกระบะโดยเฉพาะในขณะที่รถกำลังวิ่งรวมทั้งไม่ขึ้นลงรถขณะที่รถกำลังเคลื่อนตัวเพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและทำให้เกิดอันตรายได้ อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยควรเลี่ยงการนำรถกระบะบรรทุกคนตระเวนเล่นน้ำเพราะจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายที่สร้างความสูญเสียอย่างมิอาจประเมินค่าได้ ท้ายนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีปีใหม่ไทยควรเล่นน้ำสงกรานต์ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไม่สร้างความเดือดร้อนหรือก่อให้เกิดอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น